สวัสดีครับ ผมนายม่อนพ่อค้าค่าเงินครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงกลโกงการระดมทุน Forex ครับ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบมานะครับว่า การระดมทุนในวงการ Forex เนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย มีผู้เสียหายเยอะครับ แล้วหลายๆเหตุการณ์เนี่ยก็จะมีแพทเทิร์นที่คล้ายๆกันครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผู้ระดมทุนเทรดเนี่ยก็จะมีการสร้างภาพลักษณ์ครับ มีการสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ บางคนก็เป็นคนแบ่งปันความรู้ เป็นคนแจกสัญญาณบ้าง บางคนก็เป็นผู้สอนเทรด เป็นอาจารย์สอน มีสำนักสอน มีเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ครับ ดูแล้วเนี่ยมันน่าเชื่อถือ ดูมีความเป็นมืออาชีพ ทำให้มีคนสนใจ มีคนติดตามมากมาย มีการโชว์ผลกำไรที่เยอะ อย่างนี้ครับ บางทีบางคนเห็นเนี่ยก็แบบตาโตแล้ว กำไรเยอะมาก โชว์ทุกวัน โชว์บ่อยมาก แล้วก็จะมีการเชิญชวน อย่างรูปผลกำไรนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าของจริงเนี่ย อยากให้ดูเป็น myfxbook หรือว่าขอรหัสนักลงทุนเขาดูก็ได้ครับ มันน่าจะดูเป็นอะไรที่ของจริงมากกว่า อย่างรูปแบบนี้อาจจะตัดต่อมาก็ได้ ใช่ไหมครับ มีการเชิญชวนผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Facebook ไลน์ แล้วก็ในเว็บไซต์ครับ จะมีผลตอบแทนที่สูง อย่างอันนี้ตัวอย่างนี้ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลยครับ เฉลี่ยวันละ สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะ ถือว่าเยอะนะครับ เยอะมากๆ วันละ สองเปอร์เซ็นต์ เลย ผมเองก็ยังทำไม่ได้นะครับแบบนี้ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนการระดมทุนคร่าวๆครับ ก็จะเริ่มจากการสร้างภาพลักษณ์ก่อนครับ สร้างภาพลักษณ์ให้น่าเชื่อถือ เป็นคนแบ่งปันความรู้ เป็นอาจารย์สอน อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อสร้างผู้ติดตามผู้คน เพื่อสร้างให้ผู้คนสนใจครับ ภาพลักษณ์ให้ผู้คนสนใจมากขึ้น จากนั้นก็จะเริ่มเชิญชวนครับ หลักการเนี่ยอาจจะมีการรับประกันเงินต้น หรือไม่มีก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือผลตอบแทนเนี่ยสูงมากๆ หลังจากมีคนระดมทุน เอ้ย ขออภัยครับ หลังจากมีคนเริ่มสนใจลงทุนเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะมีการจ่าย จ่ายจริงครับ จ่ายตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้ แล้วก็จ่ายตรงเวลา ช่วงนี้เนี่ยก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ลงทุนครับ พอสร้างความเชื่อมั่นแล้วเนี่ยผู้ลงทุนก็อยากใส่ทุนเพิ่มครับ เห็นว่าได้เงินง่ายๆ ได้เงินเร็ว ก็เลยกล้าที่จะใส่เงินทุนลงไป พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมีการจ่ายล่าช้า ก็จะอ้างนู่นอ้างนี่บ้าง อ้างว่าเงินติดกับโบรกเกอร์บ้างอะไรอย่างนี้ จากนั้นก็จะเริ่มเลื่อนกำหนดออกไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายเมื่อไหร่ครับ ก็ขอเลื่อนไปก่อน สักพักก็อาจจะมีการชิ่งหนี แล้วบางคนเนี่ยอาจจะรอให้เรื่องมันเงียบ อาจจะกลับมาทำแบบเดิมก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ ก็สำหรับคนที่อยากหาเงินจาก Forex ครับ แต่ไม่อยากเทรดเอง ผมก็จะแนะนำอย่างนี้ครับ ก็ให้ไปศึกษาเรื่อง Pamm Account ครับ ก็ Pamm Account เนี่ยก็คือเราไปเปิดบัญชีประเภท Pamm กับ Broker จากนั้นเราก็จะไปหาเทรดเดอร์ที่มีผลประกอบการดีๆเนี่ย เราก็ไปให้เขาเนี่ยเทรดให้แต่ว่าเงินในบัญชีเนี่ยเป็นชื่อของเรานะครับ เทรดในชื่อของเรา แล้วก็จะมีการแบ่งกำไรกันเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ก็เขาก็เรียกว่าค่าบริหารบัญชีนั่นเองนะครับ ก็เราก็ไปดูผลประกอบการเทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้สม่ำเสมอ มีดอดาวที่ต่ำอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ให้บริการ Pamm Account นะครับ ก็ลองไปหาหาดูเองครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือการ Copy Trade ครับ ก็คล้ายๆกับ Pamm Account นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียว แต่อันนี้จะเป็นการเอ่อ Copy สัญญาณมากกว่า อย่างเช่นเทรดเดอร์ที่เราเลือกที่จะไป Copy เขาเนี่ย เขาเปิดออเดอร์อะไรก็จะก๊อปมาเลย ก๊อปสัญญาณนั้นมาเลย อาจจะมีการกำหนดล็อตตามสัดส่วนเงินทุนครับ อันนี้โบรกเกอร์ที่ให้บริการ Copy Trade ก็เยอะมีเยอะแยะนะครับ ก็ eToro หรือ Sudo Trade นี้ก็ลองไปศึกษาดูครับ ผมเองก็ยังไม่เคยใช้งานครับ อันนี้ผมจะเอากรณีศึกษาของการระดมทุนมาให้ดูนะครับ ก็อย่างคลิปนี้นะครับ คลิปหมายจับกับบรรจง ลองไปหาดูใน YouTube นะครับ คลิปนี้ก็เขาก็จะพูดเกี่ยวกับ มีอาจารย์สอนเทรด เปิดสถาบันสอนเนี่ยครับ ก็มีนักเรียนเข้ามาเรียน จากนั้นเนี่ยก็เห็นว่า บางคนก็เทรดแล้วไม่ ไม่ได้กำไร เทรดแล้วล้างพอร์ตบ้างอะไรบ้างเนี่ย เขาก็ เริ่มมีการระดมทุนเกิดขึ้น ก็ มี การเสนอผลผลตอบแทนที่สูง แล้วก็รับประกันเงินต้นด้วยนะครับ แล้วก็มีการ ให้ค่าคอมมิชชั่นสำหรับคนที่เชิญผู้อื่นมาลงทุนด้วย จากนั้นเนี่ย พอเวลาผ่านไปเนี่ยช่วงแรกๆก็ ก็เทรดได้ครับ ได้กำไรแต่ว่า หลังๆเนี่ยก็เทรดเสีย แต่ก็พยายามจะสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ลงทุน อย่างเช่นมีการไปกดเงินถ่ายรูปกดเงินจากธนาคารมาบ้างว่า เออเนี่ยเทรดเสียจะเอาเงินมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเลื่อนการชำระ เลื่อนการจ่ายเงินออกไปเรื่อยๆอย่างไม่มีกำหนดครับ เนื้อหาคลิปก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปตู้ปอนอข่าวสาม ก็กรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นการระดมทุนจากเพื่อนของเพื่อนครับ ก็คือ ผ่านเพื่อนร่วมงานนะครับ รู้จักกันผ่านเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ เขาบอกว่า ผู้ระดมทุนเนี่ยเขาบอกเขาต้องการเงินทุนไปเทรดประมาณสามล้าน นี่ครับ แล้วก็ออกโปรโมชั่น ที่ผลตอบแทนสูง ช่วงแรกๆเนี่ยก็มีการจ่ายครับจ่ายจริง อย่างที่ผมบอกไปก็คือช่วงแรกก็มักจะจ่ายจริง จ่ายตรงเวลา สักพัก เวลาผ่านไปก็เรื่อง ก็เริ่มไม่จ่ายจ่ายช้าแล้ว ทีนี้ก็ ทีนี้พอเริ่มจ่ายช้าเสร็จ แล้วอยู่ๆเนี่ยอย่างในกรณีของเจ้าเนี้ยคืออยู่ๆก็ไปรับระดมทุนเพิ่ม เหมือนกับว่าจะเอาเงินคนใหม่เนี่ยมาจ่ายคนเก่านั่นเอง โอเค ต่อไปมาอีกเคสหนึ่งครับ อันนี้เป็นใน Facebook เลยครับ ผม ไม่ขอเปิดเผยแหล่งที่มาของภาพแล้วกัน กรณีนี้เนี่ยเหมือนกับว่า ผู้ระดมทุนเนี่ยคืออันนี้รูปภาพสีดำนะครับผมเซ็นเซอร์ไว้ เขาเปิดกลุ่ม Facebook ขึ้นมา แล้วก็โพสต์โชว์ผลงานของตัวเอง เรื่อยๆ แล้วก็ มีการเชิญชวนครับ ลองอ่านดูตามภาพก็ได้ครับ อย่างนี้ครับ เขาบอกให้เข้าไปดูในกลุ่มครับ ทำกำไรได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญ อันนี้คือเทรดสองวันเองนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ผลกำไร น่าตื่นตาตื่นใจ ก็มีบอกว่ามีคนลงทุนแล้ว ห้าหมื่นหนึ่ง คน ก็คือเหมือนกับว่า พูดให้เชิญชวนว่าแบบมีคนมาลงแล้วนะ อันนี้คือเขากำหนดว่าขั้นต่ำต้อง หนึ่งแสน บาทครับ ก็นี่ครับ พร้อมลง ห้าหมื่น ติดต่อมาได้นะครับ จะได้รวมพอร์ตเป็น หนึ่งแสน อันนี้ครับเป็นผู้ผู้เสียหายนะครับ ที่ผมเซ็นเซอร์ไว้ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยคือผู้เสียหายเนี่ย ก็สนใจก็ ก็เข้าไปลงทุน นี่ครับข้อความข้อความนี้ เขาก็พูดจูงใจว่าเขาเนี่ยเทรดเป็นมืออาชีพนะ แบบ Facebook เอ่ยอะไรเอ่ยเบอร์โทรก็เปิดสาธารณะมาเจ็ดปีแล้ว เหมือนกับว่าเขาจะโกงไปเพื่ออะไรนี่ครับ ถ้าโกงคงไม่ได้กินเที่ยวอยู่ถึงทุกวันนี้ ต่อไปครับ อันนี้ก็ นี่ครับ ผู้นี่คือผู้เสียหายก็สนใจลงทุนเป็นเงินประมาณเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ แล้วก็ให้โอนเงินครับ ก็จะมีการโอนเงินกัน ผู้เสียหายก็ถามว่าโอนเข้าบัญชีโบรกเลยเหรอครับ แต่อันนี้ครับ เขาให้โอนเข้าบัญชีตัวเองครับ มันน่าแปลกไหมครับ โอนเข้าบัญชีตัวเอง แล้วเขาก็จะเอาเงินในบัญชีเขาเนี่ย ก็โอนเข้าพอร์ตของเขาไปเทรดทีลองนี่ครับเขานี่ครับก็เทรดเขาก็เทรดได้กำไรนะครับ นี่ระยะเวลาวันที่เจ็ดครับอ๋อนี่น่าจะเป็นในวันเดียวกันเลยนี่ตอนห้าโมงครับโอนปุ๊บก็มาเทรดกันเลยครับสองทุ่มนี้ก็ปิดกำไรแล้วครับ นี่ยิ่งกว่าแทงบอลนี่ครับ นี่ก็มีการให้ให้รหัสนักลงทุนกันเข้าไปดูผลงานครับ ก็ไม่รู้ยังไงครับ เทรดไปเทรดมา ล้างพอร์ตครับ เนี่ยครับ คืออย่างเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับ ก็คือวันที่เจ็ดเทรดได้กำไรนี่วันที่แปดใช่ไหมครับ วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดได้กำไรเจ็ดเดือนสิบวันที่แปดบอกมาว่าล้างพอร์ตไปแล้ว แล้วอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเคสนี้เนี่ยเขาจะ ทางผู้เสียหายเนี่ยจะไปตกลงอะไรกันต่อ ผมก็เอามาให้ดูเฉยๆครับก็อยากจะเตือนไว้ครับ สุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไปก็คือ เราเทรดเองก็ดีกว่าครับ เงินเรา เรา ทำหมดไปด้วยมือของตัวเองนะครับเราผิดพลาดอะไรเราก็ได้รู้ว่าเราพลาดตรงไหนแล้วเราก็เอาข้อผิดพลาดตรงนี้มาแก้ไขครับ คือ ความโลภเนี่ยทุกคนมันก็มีครับ แต่ถ้าเราทำด้วยตัวเองมันมันก็ มีความภาคภูมิใจถึงแม้เราจะเสียแล้วก็ รู้ว่า เป็นน้ำมือฝีมือตัวเองน่ะมันก็ โอเคกว่าที่จะไปให้คนอื่นเขาเทรดเสียนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับเคยฝากเทรดกับสำนักเทรดหนึ่ง แต่ว่าผมยังไม่บอกในตอนนี้ดีกว่าผม ขอเก็บข้อเก็บข้อมูลตรงนี้เป็นความลับไว้ก่อน ไว้ มีโอกาสจะ มาพูดเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ